อ่าเมื่อนี้ผมมาเบิ่งกระเจ้าลงปลาทางบันโยตำบลบ้านตาด อำเภอบ้านดุงนะครับพี่น้อง อ่ามาลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้มันครับปลานิ่นครับพี่น้องอ่า มาลุ้นกันครับพี่น้อง สะดุ้งดังเขียวนะครับพี่น้องเสือสีแดง อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับพี่น้อง โอ้ภาพอาจจะบ่ชัดเนาะเพิ่นยืนซ้อนกันครับผม เอาดึงสะดุ้งรับนะครับโอ้โยนแล้วครับพี่น้อง คุณน่ะเห็นตาหางเอาตีน้ำครับผมคุณน่ะ เอาแล้วครับผม ของไงเขา โอ้บ่แม่นข้างฟังกับเขาบ่พี่น้องไกลๆพุ่นดังขาวๆพี่น้องอยู่ข้างหลังโอ้ยครับอ้าวพุ่นน่ะ ข้างหลังนะครับพี่น้องเห็นปะครับหลังคนเสื้อแดงไปพุ่นอยู่ข้างว่าเอ้าตกตั้งแล้วบ่ฮะนะ <laughs> สะดุ้งก็ลงแล้วพี่น้องหลังขาวครับด่างขาวๆครับพี่น้อง เบิ่งครับขนาดตัวโอ้ป่างามครับพี่น้อง เอาอยู่บ่อยู่ครับ เอาได้บ่ได้เอาพี่น้อง อ่าเบิ่งครับเสือสีฟ้าพี่น้องเอาอีกแล้วครับอ่าพูดนะครับอู้ยนางกระจายเหรอ ขั้นสะดุ้งแล้วพี่น้องอ่ะน่าจะได้อยู่ครับน่าจะอยู่อยู่ครับผม แต้มที่สองครับพี่น้องโอ้ดึงแล้วพูดนะครับโยกไปแล้ว เอาอยู่บ่อยู่ครับ โอ้ยปลาจีนโดดโอ้ยปลาจีนโดด โอ้ยไม่ได้ถ่ายเบิ่งกระโดดใกล้ๆกลางกล้องโอ้ยโดดออกอีกแล้ว แน่นอนครับว่าปลาจีนตัวนี้เอ้ามีของใหญ่รุ่นแล้วพี่น้อง อ่านี่เขาเจ้ามาซอยกันแล้วครับผม เห็นวุ่นวุ่นเอ้ายังเขาครับดังเยอะครับพี่น้องเอามาแล้วครับ ตีน้ำครับพี่น้อง ดังเสือสีฟ้าเขาเจ้าซอยกันเอาได้แล้วครับพี่น้องป่าเอามาเบิ่งของไอ้ดังเขียวนี่ครับพี่น้อง เป็นตัวน้อยนะครับพี่น้องนายเป็นสวายนะครับผม เดี๋ยวเบิ้งอ่าจะมีสวายกับบึกผสมกันนะพี่น้อง บึกแท้ครับไอ้ของคนเสือสีฟ้านี่ครับ อ่านี่เรียบร้อยครับพี่น้องอุ้ยปลาจีนครับพี่น้องปลาจีนไงครับ คุณนะครับ โอ้ครับน่าจะเป็นเสี้ยนแอดครับพี่น้อง อุ้ยโดดครับโดดเอา อยู่บ่อยู่ครับ โดดแล้วครับอ่าเสี้ยนแอดครับพี่น้อง จีนไงเขาโอ้คุณนะครับ ภาพอาจจะบ่ชัดเจนนะครับพี่น้องเนาะขอโทษขอไปครับ เพราะว่าคนมันหลายครับผมอาจจะยืนซ้อนกันครับ คุณครับจีนไงพี่น้อง ฮึบ ชึบยังไม่ได้เลยพี่น้อง โอ้ยบุญดึงเขาพร้อมกันครับเสือเหลืองกับเขาได้พี่น้องเมืองเสือเขียวแล้วก็เสือเหลืองกับเขาครับพี่น้องเมืองพุ่นนะ เสือเหลืองนี่กับเขาครับพี่น้อง เสือเขียวเรียบร้อยแล้วผม เบิ้งเบิ้งโยแล้วสะดุ้งจนโดดลงครับพี่น้องพุ่นนะ อ่า เอาเดือดอยู่ครับพี่น้องของใหญ่พ่อมีเล่นหลายครับ เอาได้บ่ได้ครับพี่น้องเอา พุ่นนะตีน้ำอยู่ครับ เพลงกระเด้งดึงเด้งดึงครับปากกระเด้งดึงกันครับพี่น้องเอา ฮึบ ยังบ่ได้นะครับพี่น้อง โอ้ปลายังล่ะนะ <laughs> ว่าเป็นหมูเป็นหมูปลานั่น อ่าเรียบร้อยครับผม ฮึบโอ้ยยังเก่าแล้วพี่น้องโดนแล้ว จึ๊บโอ้ยเอาแล้วพี่น้องโดนแล้วครับผม อ๋อปลาจีนครับพี่น้อง ใส่โล่อยู่ครับพี่น้อง โอ้โดนอีกแล้วพี่น้องคุณนะ โอ้ปลาจีนครับครับพี่น้อง จีนใหญ่หลายนะครับพี่น้องคุณนะโอ้ยดึงสะดุ้งครับพี่น้องคุณนะ อ้าวลากสะดุ้งหนีไปละ อยู่บ่อยู่ครับ อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้ผมครับพี่น้องไกลๆเสือแดงแล้วพี่น้องเสือเงินกับเข้าปลาครับคุณนะ อ๋ออ่ะของไงเข้าเรื่อยๆพี่น้อง อาบาดที่ไก่แน่นะครับผม ปลาอย่างนอกพี่น้องคุณนะนอนในเล็กอยู่ครับ เนี่ยเสือแดงหมดเด้อครับกำลังตักเอาครับพี่น้องได้บ่ได้ครับผม ฮึบยังบ่ได้ครับพี่น้อง เอาโอ้ยโดดโดดโดด พี่น้องโอ้มีหอดปรากฏข้างครับพี่น้อง อ๋อปรากฏข้างมาได้ใส่นอกบานเอา ปรากฏข้างกับมีครับพี่น้องเกาะสะดุ้งเนี่ยนั่นนะคอยต้นเต้นเนี่ยพี่น้องว่า ใส่โล่ได้พี่น้อง ฮึบอ่ากระเจ้าไปช่วยกันแล้วครับเรียบร้อยครับผม โอ้มีหอดปรากฏข้างครับพี่น้อง โอ้ยเห็นซ้อนงานพอดีครับคุณนะครับของไงครับพี่น้อง อ่าบนได้นะครับผมโอ้ครับตีน้ำนี่ครับผม โอ้ ภาพอาจจะบ่ชัดเจนไปได้นะพี่น้องเนาะขอโทษเขาไว้นะครับผม อ่าน่าจะเรียบร้อยแล้วครับคุณนะโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องเอา ของไงครับ กล้องกับบนนิ่งเลย <laughs> มันซูมไก่มันหนัก ฮึบเอายังไม่ได้นะครับพี่น้องเอา ไส้ปลานี่น่าจะ ขนาดนี้มันไกลๆนะพี่น้องน่าจะสองโลสามโลขึ้นได้อยู่ครับผม มันจะมีปลาเบิกกับบิ๊กไวนะน่าคิดว่าผสมกันครับพี่น้อง วันนี้ได้นะครับผม ตั้งกับสูงสูงพี่น้องว่ามันตึก ไกลๆครับพี่น้อง โอ้ยครับเอาเอาซอยกันแล้วเอา โอ้จับหางเรียบร้อยครับพี่น้อง สบายหน่อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม โอ้ยอย่างเขาเนาะพี่น้องเอา สบายหน่อยครับพี่น้อง ฮึบโอ้โห เลียนเขาดังตักเลยครับพี่น้องดอกนี้ ปลาอย่างนอกครับพี่น้อง ลุ้นกันครับผม อุ้ยปลาตองไงหรือเปล่าครับพี่น้อง ฮึบอุ้ยน้ำกระจายพี่น้อง โอ้ยปลาตองไงอีหลีครับพี่น้องอ่าเรียบร้อยครับผม ปลาตองไงครับพี่น้องคุณนะป้าด เขาเป็นพวกไงเลยพี่น้องคุณนะป้าด หมูบอกไงคุณนะ ป้าด ดอกเดียวพี่น้องเอา ครับเสือเขียวพี่น้องว้าเป็นหมูเป็นหมูเลยครับคุณนะ ฮึบ <laughs> ปาดครับพี่น้องปาดเบิ้งโอ้โหดอกนี่ครับพี่น้องคุณนะ อ้าหมูใหญ่ๆเลยคุณนะ ปาดเบิ้งดูครับพี่น้องฮึบ อย่าว่าออกนะครับ โอ้ยโดนนะครับผมปลาจีนครับพี่น้อง อ่าปลาจีนใหญ่ครับ เอาฮึบ อ่าเรียบร้อยครับพี่น้องพูนเสือแดงกับเขาได้พี่น้องไกลๆพุ่น อ่าเป็นหมูเลยเห็นมั้เนาะอาจจะบางกันนะพี่น้องพูดอ่ะ หมูบักไงเลยครับผม ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนสะดุ้งกันละ โอ้ยโดนอีกแล้วพี่น้องบัดจีนไงโอ้ยอยู่บ่ล่ะ โมเมนต์สอดปัดหรอบ่โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอาของไงยังเหลืออยู่ครับผม ครับพี่น้องพูดอ่ะโอ้ยตีน้ำอยู่ครับพี่น้องเอา อุ้ย อาจจะบ่ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ไปสอดกินแล้วบ่ปลาจีนตัวนี้บ่น่าจะแม่นครับพี่น้องนะคนละตัวมีหลายตัว ฮึบฮึบอุ้ยโดดโดดอยู่บ่อยู่ครับเอา ได้บ่ได้ครับพี่น้องเอา กินครับพี่น้องพูดอ่ะโดดอยู่พุ่นอ่ะของไงเขาละ โอ้ยน้ำเดือดครับพี่น้องเอา อยู่บ่อยู่ครับ โอ้ยเบิ่งมันเบื่อครับพี่น้อง อ่าแล่นแล้วแล่นแล้ว อ่าตัวนี้ละพี่น้องที่มันลดไปลดมาครับ อ่าน่าจะเรียบร้อยครับผม โดดครับพี่น้องเอาอยู่บ่อยู่ โอ้ยอยู่บ่อยู่ครับพี่น้องอยู่บ่อยู่ครับ เอาเอา ตุยแล้วครับน้ำโอ้ย จีนไงครับพี่น้องฮึบ อ่าเรียบร้อยครับผม เอาเพื่อนกำลังไปช่วยกันครับโอ้จับหางเรียบร้อยแล้วผมโอ้บ่ทันนะครับพี่น้องเนาะ น่าจะเข้าจะโดนแล้วหาบ่เห็นครับพี่น้องอยู่ไกลก็ละมองอ่าน่าเรียบร้อยแล้วคุณนะ อ่าครับผมอ่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยเข่าแล้วพี่น้องมาจีนครับอยู่บ่อยู่น่ะโอ้ยโดนอีกแล้วผมคุณน่ะ เอาอยู่บ่อยู่ครับ <laughs> เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอา ใส่แล้วครับผม อยู่บ่อยู่ครับ น่าจะอยู่อยู่ครับพี่น้อง อ้าวตักเอาเรียบร้อยครับพี่น้อง เอายังไม่ได้ครับผม ฮึบอ่าเรียบร้อยครับผม ตัวนี้น่าจะสองโลอัพพี่น้อง อยู่บ่อยู่ครับ ขาด ของไอ้แม่เสือซิมบูมันครับ ป่าอย่างนอกครับพี่น้อง ฮึบเอาหลันน้ำครับตีน้ำอยู่ครับ โอ้ยโดดเข้าดักดักบ่เข้าครับพี่น้อง อู้ป่าอย่างครับพี่น้องหางไงไง อยู่บ่อยู่ครับพี่น้อง ฮึบ ยังเรียบร้อยครับผม ปลาป่าอย่างนะพี่น้องปลาดูบ่ครับปลาดูใหญ่บ่ครับพี่น้อง โอ้ปลาดูกับปลาคอนะพี่น้องปลาตัวบักใหญ่ <laughs> ปลาปลาจีน
กินก็ปลาบึกอะครับ
ปลาบึกสองจีนใหญ่หนึ่งพี่น้องอ้าวสรุปไปเบิ่งเอาข้าวนะครับพี่น้องผู้หมานกับหมานบัตรเท่าไหร่นี่ครับพ่อใส่นี่ครับ
บัตรละร้อยห้าสิบครับ
อันนี้บัตรร้อยห้าสิบด้วยพี่น้องปลาจีนใส่สามโลขึ้น ปลาปลาดูใหญ่พี่น้องโอ้ ปลาดูใหญ่
ปลาโดใหญ่ปลาโดใหญ่
อ่าปลาดูใหญ่ปลาบึกอ่าปลากดข้างกับพี่ครับพี่น้อง
ไปไปไปเอามาตะน้องไหนเนี่ย
อันนี้สรุปเบิ่งคร่าวๆนะครับผมเนี่ย
ไปเอามาตะน้องไหนเนี่ย
อ่ามาเบิ่งครับพี่น้องเพิ่นกำลังกับปลาขึ้นมาครับพี่น้องแม่เบิ่งน้ำได้ครับ <laughs> ปลา ปลาบึก สองตัวครับพี่น้องโอ้ยปลาบึกตัวนึงครับปลาจีนนะพี่น้องเนาะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม อ่ากำลังจะขึ้นมาอีกถุงนึงครับพี่น้อง <laughs> แม่เรายกขึ้นมาผู้เดียวเลย อ่ากำลังตอนนี้เขาเจ้าทยอยขึ้นเบิดแล้วครับพี่น้องอาจจะสรุปให้เบิ่งบ่เบิดทุกคนนะครับ อ่าอาจจะเบิ่งได้แค่บางส่วนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งครับอีกเจ้าครับพี่น้อง โอ้ก็ได้เป็นคู่ดีเนี่ย คู่บึกคู่จีนพี่น้อง อ่าปลาบึกปลาจีนไส้บักสามโลครับครับพี่น้องอ่าสองเจ้านะครับพี่น้องนี่ครับ อ่าครับขึ้นมาอีกเจ้าแล้วครับพี่น้องโอ้เอา เป็นคู่เป็นคู่ครับพี่น้อง <laughs> ครับ อ่าครับพี่น้องเบื้องของอีกเจ้าหนึ่งนะครับผม ข่าวประมาณนี้นะครับผม โอ้เจ้านี่เด็ดปลานิ่นนะพี่น้องเนาะ ปลานิ่นกับปลาปลายังเนี่ยปลาขาวบ่ครับ
มันจันหน่อย
โอ้ยปลาต้นจันปลาขาวน้อยแข็ง <laughs> อ่าขาวประมาณนี้นะพี่น้องได้หอดประสูตร โอ้บนนะครับพี่น้องเอา ปลาในคู่หนึ่งพี่น้องเอา แหนี่วัดเท่าไหร่ครับพ่อ
ซ้ำกันวันละร้อย
บัตรละร้อยนี่ได้พี่น้องเอาถ้าได้คู่หนึ่งสี่ก็พอได้ครับพี่น้องอ่าประมาณนี้นะครับผม เห็นมาเนาะ <laughs> ครับพี่น้อง ปลาตองนะนี่ครับ ปลาตองนี่พุ่นนะพี่น้องเห็นตะจุก อ่า ข้าวกับประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ หมานไผหมานมันครับกระเจ้าขึ้นช่วงนึงละ เจอกันก็นะครับผมสวัสดีครับ